เราอาจจะหยุดก่อนหยุดฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาใส่ detail โดยที่ว่า รูปแบบนี้เนี่ย มันโน้ตอะไรวะ เล่นโน้ต ครับพบกับช่องโอสถพล official ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ ตามหัวข้อเลยว่า เวลาผมฝึกเนี่ยผมคิดอะไรนะครับ มันมีอะไรอยู่ในหัวนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนแล้วกัน คือวิธีการฝึกนะครับ วิธีการฝึกแบบนี้นะครับมันก็ ผมก็เอาหลักการ ของเกี่ยวกับการมีสมาธินี่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่า เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องลองสำรวจตัวเองดูก่อนก็ได้ครับสำรวจตัวเองดูก่อนว่าเคยเป็นหรือเปล่าว่าแบบเหมือนกับเรา อาจจะอาบน้ำ ออกมาแต่งตัวจัดของเตรียมตัวที่จะไปทำงานครับ แล้วเคยเป็นหรือเปล่าที่ว่าบอกจัดของเสร็จแล้วก็ เราไปทำงานพอไปทำงานปุ๊บเรามานั่งนึกอีกทีนึงเอ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่าลืมกุญแจลืมบัตรลืมเงินหรือว่าลืมเอาอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็มารื้อดูทีหลังว่าเอ้ย เมื่อกี้ได้ใส่มาไหมอะไรเงี้ย นึกออกไหมนึกออกไหมครับว่ามีใครเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเหมือนเรากำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่างก่อนหน้านี้สัก5นาทีหรือ10นาทีเราไปทำกิจกรรมนี้ พอทำเสร็จนะครับพอทำเสร็จแล้วก็ เราก็มาทำอย่างอื่นแล้วคราวนี้ พอให้ย้อนกลับไป ดู detail รายละเอียดสิ่งที่เราทำเมื่อ10นาทีก่อนเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เอาแบบละเอียดเลยนะละเอียดยิบเลยนะ ผมคิดว่าหลายคน ไม่รู้นะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมคิดว่าหลายคนไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เอาหลักการตรงนี้แหละนะครับเอาความคิดตรงนี้มาใช้กับการฝึกกีตาร์ โดยเฉพาะคนที่ยังรู้สึกว่ามันไม่คล่องนะครับมันยังไม่คล่องมันยังรู้สึกว่า ร่างกายกับส่วนนี้ยังไม่เป็น อันเดียวกันนะครับยังไม่เป็นอันเดียวกันนะเหมือนหลายคนก็บอกว่า ขายวงวิญญาณอะไรเนี่ยไอ้นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่อาจจะใกล้เคียงกันแหละแต่ว่า บางคนก็อาจจะใช้คำพูดที่อธิบายเป็นคำพูดอะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทุกครั้งที่เราฝึกทุกครั้งที่เราเล่นอะไรก็ได้นะครับ เราก็เล่นอะไรก็ได้ ผมไม่อยากให้ทุกคนทำเหมือนเวลาเรา อาบน้ำเวลาเราเดิน เวลาเรา อย่าทำแบบนั้นผมไม่อยากทุกคนทำแบบนั้นเหมือนกับ จับกีตาร์ไม่ได้เล่นเลยตีคอร์ดเลย ตีคอร์ดแบบ ไม่ได้สนใจด้วยว่าตีไปกี่ครั้งอะไรยังไง detail อะไรยังไงคือมันเหมือนกับเวลาเราเดินนะครับเวลาเราเดินไปซื้อของเราเดินกี่ก้าว เราเดินก้าวไหนเท้าไหนออกจากบ้านก่อนเห็นไหมครับก็คือผมไม่อยากให้ทุกคน ฝึกแล้วสมอง อยู่ในจุดนั้นน่ะจุดที่เราไม่ได้มาสนใจ detail คือเหมือนว่าเราเดินเราก็เดินเป็นอยู่แล้วอะเหมือนคนที่เล่นกีตาร์ คนที่เล่นกีตาร์เป็นเขาก็เล่นเป็นของเขาอยู่แล้วแหละแต่ให้มันนั่งลง detail ว่าเฮ้ยเมื่อกี้ที่คุณเล่นน่ะคุณเล่นคอร์ด A คุณดีดลงเท่าไหร่ดีดขึ้นตรงไหนดีดโดนเส้นไหนบ้างอะ ให้มานั่งลง detail ไม่รู้ถามว่ารู้ไม่รู้นะครับมันก็ไม่รู้ เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้มันเหมาะกับคนที่ เขาเรียกว่าอยาก up level ของตัวเองให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้แล้วก็ให้มันมีความเร็วที่เรารู้สึกว่า มันเป็นความเร็วที่ โอเคว่ะที่เราพอใจแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่า วิธีนี้มันสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับเพิ่มความเร็วเพิ่ม speed ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ทุกครั้งที่การเล่นใส่ detail ลงไปใส่ detail ไปโดยที่เราจะต้องมีสมาธิหนึ่งมีสมาธิสองสมองต้องโล่งนะครับต้องโล่งต้องไม่คิดต้องไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาครับให้เราอยู่กับ สิ่งที่เราเล่น นิ้วชี้เราผมสมมติผมเล่น โน้ตธรรมดาเลยโดเรมีเลย เราต้องรู้คือทุกครั้งการดีด มือขวาดีด มือซ้าย มือขวาดีดมือซ้าย มือซ้าย จับที่สายแตะที่สายแล้วก็กดลงไปมือซ้ายกดมือขวาดีด เป็นโน้ตอะไรโน้ตโดโน้ตโดช่องที่เท่าไหร่ช่องที่5สายที่3พยายามใส่ detail นะครับ ใส่ detail โดเรมีใส่ detail C D E ใส่ detail กับมันว่าเราเล่นอะไรไปนะ อาจจะเหมือนกับเราฝึก แกะเพลงเพลงนี้อยู่สมมุติแกะเพลงอาจจะเป็นลูกโซโล่ประมาณว่า อาจจะเป็นลูกโซโล่ประมาณนี้แล้วก็เราแทนที่เราจะ ป๊อปใส่เลยแค่เห็นภาพ แบบคือฝึกแบบแค่มองภาพว่าพอเราเห็นภาพอ๋อมันอย่างนี้ ผมว่าอันนี้ เราอาจจะหยุดก่อนหยุดฝึกแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาใส่ detail โดยที่ว่า รูปแบบนี้เนี่ย มันโน้ตอะไรวะเล่นโน้ต เริ่มโน้ตอะไร แล้วก็ใช้นิ้วอะไร ช่องไหนแฟลตไหน ใช่อ๋อโอเคอ๋อไอ้ลูกโซโล่ ลูกโซโล่แบบนี้ มันเป็นช่องที่7ช่องที่7สายที่4แล้วก็ช่องที่7สายที่3แล้วก็ ช่องที่5นะครับสายที่2เนี่ยคือแทนที่เราจะมาถึงปั๊บ เอากีตาร์มาหยิบ แบบเหมือนกับ feeling อะไรเงี้ยครับผมอยากให้ หยุดเลยช้าๆแล้วก็ใส่รายละเอียด ไปแล้วมันเป็นโน้ตอะไรนะอ๋อโน้ต A โน้ต A แล้วก็เป็นโน้ต D แล้วตรงนี้เป็นโน้ตอะไรโน้ต E A D E F G A แล้วก็สไลด์ A อะไรเงี้ยครับก็คือ ใส่ใจกับมันทุกขั้นตอนในการเล่น ช้าๆ อะไรประมาณนี้ลูกไหนก็ได้ที่คุณกำลังฝึกอยู่ จะเป็นลูก แบบ ลูก chromatic ชี้กลางนางก้อย พยายามจับให้ทันว่าตอนนี้ไปแล้วนะนิ้วชี้ไปแล้วนิ้วกลางไปแล้วนะนิ้วนางไปแล้วนะนิ้วก้อยไปแล้วนะ คือเดี๋ยวสลับนะ ลงขึ้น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  จับสัมผัสให้ได้ว่านิ้วเราอะที่การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมัน นี่มันเคลื่อนไหวแล้วนะมันกำลังไปนะพยายามเรียนรู้กับตรงนี้ จุดนี้ครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้เอาให้มันได้นะครับเอาให้มันได้แล้วเราพยายามทำแบบนี้เรื่อยๆบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะแก้อาการหนึ่งอาการลืมเวลาเราไม่ได้เล่นนานๆแล้วก็พอเราจะมาเล่นที เพลงนี้เราเล่น โน้ตนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะจำภาพไม่ได้หลายๆคนที่เล่นดนตรี คือเล่นเพลงนี้จำแค่ภาพไงครับจำแค่ภาพว่าอ๋อเพลงนี้ ในภาพเราอะภาพในหัวเราอะโซโล่มันอยู่ตรงนี้ โซโล่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่แถวๆนี้แล้วก็มันเริ่มจากนิ้วชี้อะไรสักอย่างนี่แหละอะไรประมาณนี้เราก็เล่นเลย อันนี้ผมอยากให้ตัดตรงนี้ออกไปก่อนแล้วก็มาใส่ detail ว่า อ๋อ มัน detail มันเป็นแบบนี้นี่หว่าอ๋อมันเป็นโน้ต A นี่หว่า A B A B แล้วก็ เป็น D นะครับเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้เองเหรออะไรเงี้ยใส่ detail กับมัน ใส่ detail กับมันแล้วก็ตามความเคลื่อนไหวนิ้วเรามันเคลื่อนไหวไปทางไหนพยายามสมาธิตามให้มันทันตามให้ทันพอเราทำไปนานๆไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราหนึ่งไม่ลืมเราแล้วทำให้เราคล่องขึ้นแล้วก็จะทำให้เราเวลาเราฝึก ลูกเร็วๆลูก speed เนี่ยมันทำให้เรา ค่อยๆตามไวขึ้นนิ้วเราไปยังไงเรา ถ้าเราตามได้ ถ้าเราตามมันได้มันก็จะเริ่มไวขึ้นไวขึ้นครับ มันเราพัฒนาแค่ร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องพัฒนาถึงเรื่องของ สมาธิด้วยนะครับเราต้องเอาสมาธิเข้าใส่ด้วยเอา พวกสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปใส่ใน detail นี้ด้วยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันก็ อาจจะมีความรู้ กับสำหรับบางคนแต่บางคนนี่อาจจะ ใช้ได้ผลกับบางคนนะครับบางคนอาจจะใช้ได้ผลบางคนอาจจะใช้ไม่ได้ผลนี่ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปทำแล้วมันไม่ได้ผลก็อันนี้ก็ขับก็ผ่านไปแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดใครที่เอาไปใช้แล้วมันได้ผล มันดีต่อตัวเราอันนี้ก็ยังไงก็ฝากบอกต่อแล้วกันนะลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันว่าผมเอง ผมเป็นคนที่ ต้องเล่นเพลงเยอะมากแล้วก็ผมใช้ความจำหมดทั้งหมดล้วนๆเลยนะ ผมไม่ได้อ่านโน้ตไม่มีโน้ตเวลาผมเล่นกลางคืนผมไม่มีโน้ตผมต้องใช้ความจำเพราะฉะนั้น เพลงไหนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเวลาผมฝึกเวลาผมซ้อม ผมจะลง detail แบบเนี้ยช้าๆเลย โน้ตเดี๋ยวไปทีละโน้ตไปทีละโน้ตไปทีละย่างก้าวอ๋อเพลงนี้มันโน้ตนี้แล้วก็อาจจะ อีกวันหนึ่งอาจจะมาย้ำอีกสักทีนึงแล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ ผ่านไปสักเดือน2เดือนแล้วกลับมาเล่น มันก็ยังจำได้อะไรประมาณนี้ลองดูแล้วกันนะครับลองดูกันแล้วก็มันจะทำให้การเล่นของเรามันคล่องขึ้นด้วยนะครับคล่องขึ้นด้วยลองดูนะครับลองดูแล้วกันนะครับ ยัง เอาเป็นว่าคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์นะครับฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ